ชาวราศีเมถุนทุกท่านในช่วงต่อไปนี้หลังจากตรุษจีนแล้วชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอย่างมากมาย ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นดวงชะตาของท่านนั้น จะมาอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินหรือว่าการประกอบกิจการต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหลังจากตรุษจีนนี้แล้ว ชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จอย่างมากท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอีกมากมาย ภายในช่วงของหลังตรุษจีนนี้แล้วเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดวงของท่านจะแข็งแกร่งจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะไปสมัครงานอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะได้งาน ทำที่ดีจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และทำอะไรก็ให้ ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาเงินทองก็จะไหลมา เทมาหาท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะประกอบกิจอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงของตรุษจีนนี้แล้วท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายท่านจะทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จอย่างมากมายผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านทำอะไรก็ยังไม่มีความสำเร็จ รวมถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงก่อนนั้นก็มีบ้างไม่มีบ้างมีการจับจ่ายใช้สอย บางครั้งก็ขาดมือเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนต่อจากนี้ไป หลังจากตรุษจีนแล้วก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมาก งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงและมีอำนาจมีวาสนาไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมถุนนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านทำการค้าขายก็จะขายได้กำไรกำไรที่งดงามท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนั้นในท่านตัดสินใจทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกำลังมาแรงการเงินการทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน หลายช่องทางทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงของตรุษจีนแล้วจะดีอย่างมากๆในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆการงานการเงินนั้นก็ถือว่าดีท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเจ้านายให้ความเมตตาและมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือว่าไว้วางใจกัน บางครั้งบางคราวท่านอาจจะได้ทำงานไปแทนเจ้านายเจ้านายใช้ท่านไปทำโน่นทำนี่ท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนที่ เจ้านายรักใคร่ท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้นดี ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนภายในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นดีเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะไม่ ตกอับในเรื่องของโชคลาภท่านจะมีโชคเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นก็มีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนก็มีโชคมีลาภได้ร่ำได้รวยได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่สิบสามนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกหนึ่งดวงก็จะทำให้ มีพลังอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีพลังงานที่ดีท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันอยู่แล้วท่านเป็นคนโอบอ้อมอารีทำอะไรก็มีการที่เรียกว่าทำจริงทำจังในด้านของการงานไม่ว่าจะเป็นงาน ส่วนรวมหรือเป็นงานส่วนตัวท่านก็ทำได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่ขยันมีคนรักใคร่ท่านมากมายท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวัง ก็มีอยู่บ้างบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทอง เงินทองในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีคนที่อยู่ใกล้ชิดสนิทกับเรานั้นจะทำให้ตัวเรานั้นต้อง เสียเงินเสียทองได้บางทีบางครั้งก็ไปหาเรื่องหาราวมาให้กับตัวเราเราจะต้องเสียเงินเสียทองท่านระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของ วันที่สิบสามที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีกุม บางสิ่งบางอย่างคนในครอบครัวอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องหรืออาจจะไม่สบายเกิดขึ้นอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้เพราะสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว อาทิเช่นการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าอาจการไม่สบายเกิดขึ้นคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นตัวเราก็เป็นไปได้ท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของวันที่สิบสาม ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน อันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นก็มีความโดดเด่นอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินบางคนนั้นจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านโดยที่ท่าน ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวบางคนก็เคยรอคอยเงินก้อนนี้เงินก้อนนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนไปร่วมลงทุนกับใครไว้ ในช่วงก่อนนั้นท่านก็ได้ผลกำไรกำไร เป็นเงินทดแทนเข้ามาหาท่านท่านจะได้กำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน ท่านลงทุนอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านถือว่า ชาวราศีเมถุนนั้นก็เป็นคนโชคดีอีกเช่นเดียวกันเรียกว่าการเงินการทองนั้นมีจับจ่ายใช้สอย ท่านอยากจะได้อะไรสิ่งของมีค่าในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะได้มาอย่างง่ายดายเงินทองที่เรียกว่าหายากท่านชาวราศีเมถุนก็ถือว่าหาง่ายหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านออกไปรับจ้าง หรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานเข้ามาอีกมากมาย งานดีเงินจึงมีตามมาเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านจะไม่ขาดมือจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นอะไรโทรศัพท์มือถือก็ได้ในช่วงนี้แต่ท่านก็มีรายจ่ายเป็นเงาตามตัวอีกเช่นเดียวกันอาจจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่บางสิ่งบางอย่างของใช้ในครัวเรือนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการผุพังหรือว่าจะต้องซื้อมาเพิ่มเติมอันนี้ก็จะมีในช่วงของปลายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์อีกเช่นเดียวกันรายจ่ายก็ถือว่าเป็นของธรรมดาของเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องซื้อหาในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน ในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีเมถุนจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ให้ท่านระวังบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว อาจจะเกิดการ <coughs> เจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราระวังก็ไม่มีอะไรถ้าหากว่าเราจะไปเหนือไปใต้ ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆในการใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นั้นถือว่าดีการงานก็ถือว่าดีท่านมีงานทำอยู่เรื่อยๆบางท่านที่เคยว่างงานตกงานในช่วงก่อนนั้น มาในช่วงระยะนี้เข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะมีงานทำที่ดีท่านสมัครงานอะไรกับใครเขาไว้ท่านก็จะได้ทำดังใจที่ท่านนึกและต้องการและบางคนก็มีเพื่อนฝูงมาชักโยงนำพาให้ท่านไปทำงานที่ดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาจุนครอบครัวครอบครัวของท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำมาหากินท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่ ฝืดเคืองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่านรวมถึงในเรื่องของเจ้านายถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ก็จะมีเจ้านายรักใคร่ให้ความเมตตาเราเราจะทำอะไรเขาก็ให้การสนับสนุนถ้าหากว่าเงินทองเราขาดมือหรือว่าไม่พอใช้เขาก็เกื้อกูลสนับสนุนเราอีกเช่นเดียวกันถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีอยู่บ้าง ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้ในช่วงนี้แต่ก็ขอเตือนไว้ว่าอย่าให้มากนักเอาพอสนุกพอ หอมปากหอมคอการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นบางทีบางครั้งมันก็ไม่เอากับเราเหมือนกันถ้าหากว่าเราอยากจะมีโชคมีลาภก็ให้ท่านขยันทำงานท่านก็จะได้เงินได้ทองอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการทำมาหากินจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟัง กันในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี